าศให้ กัญชาเป็นยาเสพติดหรือพ้นจากการเป็นยาเสพติดเนี่ยมันถูกประกาศโดยคณะกรรมการ ป้องกันปราบปรามยาเสพติดแห่งชาติเป็นชุดใหญ่ก่อนมาถึงตรงนั้นก็จะมีคณะกรรมการควบคุมยาเสพติดที่ทางปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านเป็นประธานอยู่อันนี้ข้อมูลตอนที่ปลดกัญชาเนี่ยมันก็มีความชัดเจนอยู่ว่าทำไมถึงปลดได้แล้วส่วนไหนยังเป็นยาเสพติดอยู่ ส่วนที่เป็น THC ที่เกิน 0.2 จึงจะเป็นยาเสพติดสารสกัดจากกัญชาที่มี THC เกิน 0.2 ก็เป็นยาเสพติดแต่รากต้นใบดอกไม่ได้เป็นเพราะว่าเขามีการพิสูจน์ว่ามันไม่ได้มีอันตรายใดๆต่อหรือว่ามีสารเสพติดใดๆนั้นตรงนี้ก็มันก็มีกฎระเบียบแล้ว ปัญหาของมันตอนนี้คือกฎหมายไม่มีไง เราเสนอกฎหมายเข้าไปผ่านวาระแรกแล้วแต่ก็หลังจากนั้นก็ไม่ผ่านวาระสองซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองพรรคภูมิใจไทย ได้คะแนนเสียงที่มันสามารถบอกว่าโอเคเฮ้ยเราต้องทำกัญชาต่อไปเราต้องขอกำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุข เสียงเราไม่พอ ในขณะที่เรากำกับดูแลกระทรวงสาธารณสุขเราก็ทำทุกอย่าง เหลือ กฎหมายแล้วก็ส่งเข้าสภาแล้วแต่ว่าถูกหักหลังนะคนที่รับโทษก็คือประชาชนไม่ใช่พรรคภูมิใจไทยที่ผ่านมาเนี่ยการ